ใคร
ขอบคุณครับนี่ครับ
อืม เอาลงเอาผักออก อืมวนวน
มาแล้วนะ
วนโอ้ยวนวนมากินน้ำมีลาบ่จ๊ะ
มาแล้ว
อืม
จุดเดิ
หมดแล้ว
ม นี่อีกเกินมาพอเจ็บ
เออพลอยเจ็บแล้วลูกขอโทษนะแมงวันไงลูก
มันเป็นมันเหรอ
แมงวันค่ะ อืม ขอบปุ่นใส่
จัดจัด
จ้าเอา
แม่
อืม ขึ้นไปเอามือตรงได้ไหมล่ะเนาะเอามือข้างหนึ่งตรงไว้มันยังบ่เฮีย เออหูจักบ่เพชรกินข้าวดีกว่า
เด็กจัด
อืม
ยิบผมไม่กินผม
จ้าเอาใส่เลยลูก
คลิป
ผัดน้ำมันหอยผัดผักน้ำมันหอยค่ะพี่น้องในคะน้าต้นใหญ่ๆเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
คะน้าคุณยายเอามาให้
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
แล้วก็แล้วก็มัน มันจะน้ำงัวเนาะอืมอย่าหยำแห้งอย่าหยำปานนั้นที่อยากน้ำเจ้า อืมแต่อย่าหยำแห้งวางก่อนอันนี้ เสร็จอันนี้ก่อนอืม
ใคร
อืมอืม
ใครชวง
อืมครับ อยู่บ้านหยังก่อบ้านห้วย
มันหัวเจอ
อำเภอหยัง
อาพูดทั้งชวง
จังหวัดหยัง
รถของจริง
<laughs>
ยังได้ขอแจง
อย่าย้ายขอนแก่นอำเภอช้ำสูง อยู่บ้านห้วยเตยอืมแซ่บหลายทีละ กินเลยกินหลาย
แล้วกับแม่
อืมแล้วก็แม่
ไปกัด
อีอีพ่อบอยไปแล้วบ่ลูก พ่อไปทำงานแล้วว่าไปร้องเพลงสิลูก หืม
เนี่ย
พ่อบอยไปร้องเพลง
เรือไปกับพ่อบอย
พ่อบอยไปร้องเพลง
หนูอยากไปกับพ่อ
อืมไปไม่ได้หนูเป็นเด็กอยู่
น้ำพาบับ
นั่งพับเพียบไม่ใช่ผ้าพับ <laughs> นั่งนั่งเหยียดขาเขาเอิ่น
น้ำย่ำเหยียบคอ
นั่งเหยียบซ้อย
น้ำเหยียบคอ น้ำหนักขา
<laughs> นั่งเหยียบขาพี่พลอยกินแต่เนื้อพี่พลอยไม่กินขนมจีนเหรอลูก
ตุ๊กตก ส้ม
ส้ม นั่งเหยียดซ้อย อร่อยมาก นี่แม่อันนี้เขาเอิ้นยังอันนี้อันนี้เขาอันนี้เขาเอิ้นยัง
น้ำ ลำโย
เขา เขาเอิ้นยังนี่นี่ไม่ใช่นี่ ดาว
ดาว
ขอดาวให้หน่อยสิ
ขอลองให้หน่อยแตน
จ๋า